ระวังเล่น TikTok อยู่ดีๆ ก็อาจจะเงินหายได้นะ เพราะมิจฉาชีพมีอยู่ทุกที่ และมันอาจจะจ้องเล่นงานคุณอยู่ก็ได้ และคนร้ายใช้วิธีอะไรในการหลอกเราบ้างล่ะ จนยอดเงินโอนรวมถึง สามล้านห้าแสนบาท และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คนร้ายต้องการ นอกจากกรณีเหล่านี้นะคะ ยังมีรูปแบบการหลอกลวงอื่นๆบน TikTok อีกเพียบ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Digital Thailand กับชีส ชิดชนกค่ะ เชื่อว่าท่านที่ชมอยู่นี้ก็จะต้องมีชาว TikTok อยู่บ้างละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายแดนซ์ สายชิม หรือว่าสายลิปซิงค์ แต่เชื่อไหมคะว่า TikTok ก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่มีผู้คนโดนหลอกเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ และหลายคนเนี่ยก็โดนหลอกเงินไปเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นภัยที่เราจะต้องรู้เท่าทันนะคะ จะได้ไม่โดนหลอก และคนร้ายใช้วิธีอะไรในการหลอกเราบ้างล่ะ วันนี้ชิสได้รวบรวมเอาข่าวเกี่ยวกับการหลอกลวงใน TikTok รวมถึงกระทู้พันทิปมาให้ทุกคนเห็นภาพกันแล้วค่ะ มาเริ่มกันที่เคสแรก กรณีหลอกให้ลงทุนเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการหลอกผ่าน Facebook หรือว่า ไลน์ เลยค่ะ คนร้ายเนี่ยจะเข้ามาตีเนียนหรือว่าตีสนิทกับเราก่อน ในกรณีของ TikTok เนี่ยก็อาจจะมาจ้างเราทำคลิปก่อนเนี่ยแหละค่ะ อย่างในกรณีที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความและยื่นเรื่องที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยคนร้ายนะคะได้อ้างว่าเป็นฝ่ายบริการจากแอปพลิเคชัน TikTok ส่งข้อความมาชักชวนเหยื่อให้ถ่ายคลิป โดยจะให้ค่าตอบแทนคลิปละ สิบห้า บาท เหยื่อก็หลงเชื่อค่ะ เพราะว่ามันดูไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เลยส่งคลิปให้ไปทั้งหมด สาม คลิป ปรากฏว่าได้เงินค่าตอบแทนกลับมาจริงๆ แล้วต่อมาคนร้ายก็เริ่มแผนต่อไป โดยอ้างว่าจะได้กำไรมากกว่าการทำคลิป นั่นก็คือการชักชวนให้ลงทุนเทรดหุ้น โดยบอกว่าจะได้ผลตอบแทนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เงินที่โอนไปโอนมาเนี่ยจะต้องผ่านแพลตฟอร์มของเขาด้วยนะ แรกๆเนี่ยก็อาจจะได้เงินจริงแหละค่ะ แต่พอลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจนยอดเงินโอนรวมถึง สามล้านห้าแสนบาท แต่ว่าถอนเงินไม่ได้ค่ะ คราวนี้ก็หายเกลี้ยง และยิ่งถ้าเจอแบบนี้นะคะ ก็ควรจะเอะใจกันสักนิดค่ะ เพราะว่าลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆ และถ้ามันดีอย่างนี้เนี่ยเขาจะมาบอกเราทำไมคะ เขาลงทุนเองไม่ดีกว่าหรอ และยิ่งจะต้องโอนเงินหรือดำเนินการต่างๆผ่านแพลตฟอร์มของเขาด้วยเนี่ยก็ยิ่งตามตัวได้ยากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดเลยค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คนร้ายเนี่ยก็จะใช้แอป TikTok ในการหลอกลวงคนไปทำงานค่ะ บอกว่าเป็นงานง่ายงานสบาย พอคนสนใจแล้วคนร้ายก็จะบอกว่ามีค่าลงทะเบียนค่าดำเนินการค่านู่นค่านี่ และนี่แหละค่ะคือสิ่งที่คนร้ายต้องการ พอเราโอนเงินให้ปุ๊บ คนร้ายก็จะเชิดเงินเราหนีหายไปทันที
มาดูเคสตัวอย่างของเรื่องนี้เลยค่ะ เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมานี้เอง ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้รับแจ้งความจากผู้เสียหายกว่า สี่สิบ คน โดยผู้เสียหายบอกว่าผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok บัญชีหนึ่ง มาโพสต์เชิญชวนคนไปทำงานที่สวนสตรอเบอรี่ที่ประเทศสวีเดน รายได้ดี
แหมฟังดูดีเลยใช่ไหมคะ ทำงานที่สวนสตรอเบอรี่ที่สวีเดนด้วย รายได้ดีอีกต่างหาก แต่ แต่ถ้าจะไปเนี่ยต้องเสียค่าดำเนินการนะคะ รายละ สามหมื่นห้าพัน บาท พอตกลงโอนเงินแล้ว นัดพบกันที่สถานทูตสวีเดน หรือว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง คนร้ายเนี่ยก็จะบ่ายเบี่ยงหนีแล้วก็ปิดช่องทางการติดต่อค่ะ
ใครทำตามไปก็เรียบร้อยค่ะ โดนหลอกแล้ว แล้วถ้าเรามาคำนวณค่าเสียหายเนี่ย ผู้เสียหาย สี่สิบ คน เสียเงินกันคนละ สามหมื่นห้าพัน บาท ก็เท่ากับว่ามูลค่าความเสียหายเบื้องต้นนี้ จะเท่ากับ หนึ่งล้านสี่แสนบาทเลยนะคะ อันเนี้ยยังไม่รวมค่าที่ต้องเตรียมตัวนะ ซึ่งพอสืบไปหาเจ้าของบัญชีที่โอนไป ก็ปรากฏว่าเป็นบัญชีม้าค่ะ และหนึ่งในบัญชีนั้นมีเงินหมุนเวียนกว่า เก้า ล้านบาท
ซึ่งการไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะคะ ถึงไปที่นู่นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะยังโดนหลอกได้อยู่ เพราะฉะนั้นจะหางานเนี่ยก็ควรจะหาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่นกรมการจัดหางานตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ แค่กดหัวใจเราจะเสียเงินได้ยังไง คุณผู้ชมสงสัยไหมคะ เรื่องนี้ชีสเจอมาจากกระทู้ในพันทิปค่ะ แล้วไม่ใช่แค่กระทู้เดียวด้วยนะคะ เพียบเลยค่ะ โดยคนที่โดนหลอกมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ค่ะ
เริ่มต้นจากเจ้าของกระทู้ได้รับสายที่โทรมาชวนให้ทำงานเสริมของ TikTok เบอร์ที่โทรมาเป็นเบอร์ ศูนย์สอง ด้วยนะ แล้วคนร้ายก็จะให้แอดไลน์ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ พอแอดไลน์ไป เจ้าหน้าที่คนแรกก็จะให้กดหัวใจ TikTok พร้อมส่งลิงก์ให้คลิกเข้าไปเพื่อกดถูกใจแล้วให้แคปภาพหน้าจอมาเป็นหลักฐานค่ะ หลังจากนั้นก็จะขอเลขบัญชีพร้อมเพย์ของเหยื่อ ซึ่งงานแรกเนี่ยเจ้าของกระทู้ได้เงิน สามสิบ บาทหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คนที่สองที่เขาเรียกว่าผู้ดูแลก็จะมารับไม้ต่อโดยให้เจ้าของกระทู้เข้ากลุ่มไลน์ ซึ่งในไลน์กลุ่มนั้นมีสมาชิกเกือบ สี่ร้อย คนแน่
ซึ่งผู้ดูแลกลุ่มเนี่ยก็จะคอยส่งคลิป TikTok ให้เรากดถูกใจเรื่อยๆ จะได้คลิปละ สิบ บาท และคลิปเนี่ยจะเข้ามาทุกๆ สี่สิบ นาทีค่ะ เจ้าของกระทู้เนี่ยก็ทำการกดหัวใจไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ส่งหลักฐานไปว่ากดแล้ว แล้วก็แจ้งถอนเงิน ฟังมาถึงตรงนี้ดูดีมากเลยใช่ไหมคะ ทำงานก็ง่ายเงินก็เข้า แต่ว่าเงินเนี่ยไม่ได้เข้าผ่านธนาคารแบบที่เราใช้กันค่ะ แต่มันผ่านระบบที่เขาสร้างขึ้นมาอีกที
แล้วหลังจากนั้นผู้ดูแลก็จะทำทีเป็นชวนให้เราทำกิจกรรมพิเศษ เล่นตั้งแต่ หนึ่งร้อย สามร้อย แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาท มากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วกิจกรรมพิเศษที่ว่านี้มันคืออะไรล่ะ วิธีการเล่นก็คือ เขาจะให้เราโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก่อนค่ะ โดยมือใหม่เริ่มที่ หนึ่งร้อย บาทก่อน แล้วก็ให้ไลน์เจ้าหน้าที่คนที่สามที่เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญมาพาทำกิจกรรมคล้ายกับการ trading เลย ก็ทำง่ายๆตามที่เขาบอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เงินมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พร้อมให้ถอนเงินได้เลย แค่นี้เองจบ เป็นไงล่ะคะ กิจกรรมง่ายๆ แป๊บเดียวได้กำไรตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหยื่อชักจะหลงเชื่อตายใจ หลังจากนั้นก็จะสลับกับการกดถูกใจ TikTok คลิปละ สิบ บาท
วนไปจนถึงกิจกรรมพิเศษรอบที่สองค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะจะต้องเล่น สามร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็เหมือนรอบแรกเลยค่ะ เลยได้มา สามร้อยเก้าสิบ บาท
พอครั้งที่สาม คราวนี้ต้องเล่น แปดร้อย บาทค่ะ แต่ว่ารอบนี้ต่างไปนิด ตรงที่ผู้เชี่ยวชาญดึงเข้ากลุ่มที่มีผู้เล่นรออยู่แล้ว ซึ่งรวมเจ้าของกระทู้ก็เป็น สาม คน แล้วต้องทำ สาม งานนะ งานแรก แปดร้อย บาท งานที่สอง หนึ่งพันหกร้อย บาท งานที่สาม เก้าพันหกร้อย บาท รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยที่จะต้องเล่นให้ครบด้วย ถ้าเล่นไม่ครบจะถอนเงินออกมาไม่ได้สักบาท และเจ้าของกระทู้ก็หลงเชื่อโอนเงินเข้าบัญชี แล้วคนร้ายก็เหลี่ยม บอกว่าไม่ได้เขียนใบบันทึกช่วยจำท้ายสลิปว่ารายการครั้งสุดท้าย ก็เลยทำให้ต้องโอนใหม่อีก สองหมื่นสามพัน บาท ถ้าเหยื่อหาเงินก้อนนี้มาไม่ได้ เงินก็จะค้างในระบบแบบนั้น
เจ้าของกระทู้นะคะก็เลยถอนเงินสดจากบัตรเครดิตมาโอนให้ค่ะ เพราะว่าอยากจะถอนทุนคืน แต่สุดท้ายคนร้ายนะคะก็บอกว่าระบบมีปัญหาไม่สามารถที่จะถอนเงินได้ ทั้งๆที่อีกสองคนเนี่ยก็สามารถที่จะถอนได้ปกติ เลยเดาว่าสองคนนั้นน่าจะเป็นหน้าม้าละค่ะ สรุปแล้วนะคะ เจ้าของกระทู้เนี่ยก็สูญเงินไปเกือบ สี่หมื่น บาทเลยค่ะ ส่วนอีกกระทู้หนึ่งโดนหลอกให้ทำงานผ่านแอปพลิเคชัน TikTok จนเสียเงินไป สามหมื่น ค่ะ โดยเจ้าของกระทู้ได้เล่าว่า คนร้ายมาจ้างให้ไปกดหัวใจ กดดูคลิปวิดีโอ ซึ่งแรกๆเนี่ยเงินก็เข้ารัวๆเลย จนวันหนึ่งมีโบนัสสำหรับสมาชิกใหม่ จ่าย หนึ่งพัน ค่าคอม ห้าร้อย แต่ว่าต้องทำสามครั้งนะคะ ถึงจะถอนค่าคอมได้ เจ้าของกระทู้ก็หลงเชื่อเพราะคิดว่าถ้าแค่ สามพัน บาทก็น่าจะลองเสี่ยง แต่มันไม่ใช่แค่ สามพัน บาทนะสิคะ รอบแรก หนึ่งพัน บาท รอบที่สอง สองพัน บาท รอบที่สาม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ในรอบที่สามนะคะ จะมีคนทำงานทั้งหมด สาม คนค่ะ ซึ่งเมื่อทำงานเสร็จแล้วโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย คนร้ายเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ได้พิมพ์บันทึกช่วยจำในรายการสุดท้าย จะต้องโอนเงินใหม่อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งคุ้นๆเหมือนกระทู้แรกเลยไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกันเลยค่ะ คนร้ายบอกว่าทำงานผิดพลาดถอนออกไม่ได้ แต่อีกสองคนถอนออกได้นะ เพราะว่าทำงานถูก สุดท้ายเจ้าของกระทู้โดนหลอกไป สองหมื่นแปดพัน บาท แต่เงินค่าคอมเขาให้จริงๆนะ แต่เงินมันอยู่ในระบบถอนออกไม่ได้ ถ้าจะถอนต้องซ่อมงาน เสียเงินอีก สี่หมื่น บาท จะเห็นได้ว่าคนร้ายนะคะ มาในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เริ่มจากให้กดหัวใจ ดูคลิป หรือว่าทำกิจกรรมที่จะต้องเสียเงินก่อน จากนั้นก็หลอกเงินเราไปค่ะ ซึ่งถ้าหากใครเจอแบบนี้นะคะ ก็อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดเลยค่ะ นอกจากกรณีเหล่านี้นะคะ ยังมีรูปแบบการหลอกลวงอื่นๆบน TikTok อีกเพียบ เช่น
แบบแรกก็การหลอกลวงให้กู้ยืมเงิน โดยกลโกงนี้คนร้ายจะอ้างว่าเป็นผู้ให้กู้ยืมเงินที่มีใบอนุญาต และหลอกล่อให้เหยื่อจ่ายเงินมัดจำสำหรับการเบิกเงินกู้ เมื่อโอนเงินมัดจำแล้ว คนร้ายก็จะหายเงียบ ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ หรือที่แย่ไปกว่านั้น พวกเขาอาจจะขอข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อแบล็กเมลเหยื่อในภายหลัง แบบที่สอง การหลอกลวงเพื่อให้รับส่งเงินผิดกฎหมาย อันนี้เป็นการหลอกลวงที่เสนอโอกาสในการทำเงิน แต่คนร้ายจะเข้ามาควบคุมบัญชีธนาคารของเหยื่อ โดยที่เขาจะให้ค่านายหน้ากับเหยื่อเป็นการตอบแทน ทำให้ตัวเหยื่อเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเข้าข่ายการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยด้วยซ้ำ โดนข้อหาฟอกเงินซะงั้น สาม การหลอกลวงด้วยสินค้าและบริการฟรี คนร้ายก็จะทำทีเป็นเอาสินค้าหรือว่าบริการฟรีมาหลอกล่อค่ะ แต่ก่อนจะได้ของฟรีน่ะ ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการก่อนนะ หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเหยื่อโดนหลอกขโมยข้อมูลส่วนบุคคลไปด้วย และข้อ สี่ การพนัน ถึงแม้ว่า TikTok จะไม่อนุญาตให้มีการส่งเสริมบริการการพนันในคอนเทนต์ แต่แน่นอนค่ะว่าคนร้ายอาจจะใช้ช่องโหว่เล็กๆน้อยๆมาทำคอนเทนต์แบบนี้ก็ได้ และการพนันของมิจฉาชีพพวกนี้จะทำให้ผู้เล่นมีแต่แพ้กับแพ้ ก็อาจจะปล่อยให้ได้สักแป๊บพอตายใจแหละ จากนั้นก็ให้เสียหมดตัว ยิ่งถ้าพนันออนไลน์น่ะ มันคือโปรแกรมที่สั่งได้กำหนดได้ล็อกผลได้ อย่าไปหลงกลนะคะ
และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการหลอกลวงบน TikTok เท่านั้นนะคะ และคนร้ายเนี่ยก็ขยันหาวิธีใหม่ๆมาจ้องเล่นงานเราอยู่เรื่อยๆด้วย แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ ซึ่งวิธีหลีกเลี่ยงคนร้ายเนี่ย TikTok เขาก็ได้แนะนำไว้แล้วค่ะ วิธีหนึ่งที่คนร้ายชอบใช้นั่นก็คือการส่งข้อความหลอกลวงเหยื่อเพื่อหลอกล่อให้มาหลงเชื่อ หรือที่เรียกว่า phishing เป็นการเล่นคำกับคำว่า fishing ที่แปลว่าตกปลานั่นเองค่ะ
โดยคนร้ายก็จะส่งข้อความเพื่อหลอกลวงเหยื่อให้บอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ เช่น รหัสผ่าน ซึ่ง TikTok ไม่มีนโยบายติดต่อไปหาผู้ใช้เพื่อสอบถามรายละเอียดบัญชี หรือขอข้อมูลการตรวจสอบยืนยัน ดังนั้นถ้าเจอข้อความบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ TikTok หรือฝ่ายประชาสัมพันธ์ TikTok ขอสอบถามข้อมูลบัญชี หรือรหัสยืนยันอะไรประมาณนั้น แบบนี้เป็นคนร้ายแน่นอน
และถ้าหากเราพบข้อความหลอกลวงในลักษณะนี้เช่น ได้รับอีเมลหรือข้อความที่ดูผิดปกติ เจอแบบนี้อย่าเปิดดูเด็ดขาด และช่วยกันกดรายงานทันที และหากพบวิดีโอบน TikTok ที่คิดว่า เอ๊ะ แบบนี้น่าจะเป็นผู้ไม่หวังดีแน่ๆเลย ก็ให้กดรายงานวิดีโอนั้นเช่นกัน วิธีรายงานวิดีโอก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กดค้างที่วิดีโอนั้นไว้ แล้วก็เลือกรายงาน จากนั้นทำตามคำแนะนำของเขาได้เลย นอกจากนี้ยังมีแบบฟอร์มออนไลน์เพื่อรายงานเนื้อหาของคลิปที่เข้าข่ายการหลอกลวงบน TikTok ได้ด้วย ลิงก์ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ต้องระลึกอยู่เสมอนะคะ ว่าอย่ากดลิงก์ที่น่าสงสัย หรือวางใจเว็บไซต์ หรือว่าใครก็ตามที่สัญญาว่าจะให้สิทธิประโยชน์หรือว่าของรางวัลอื่นๆกับเราฟรีๆ เพราะว่าเว็บไซต์เหล่านั้นอาจจะใช้ข้อมูลการเข้าสู่ระบบของเราก็ได้ค่ะ แล้วถ้าหากรู้สึกว่าบัญชีของเราเนี่ยมีความเสี่ยง เนื่องจากว่าเราคุยกับคนร้ายไปแล้ว หรือว่าได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีของเราไปแล้ว ก็สามารถทำให้บัญชีของเรามีความปลอดภัยขึ้นได้ โดยเบื้องต้นทำแบบนี้เลยค่ะ
รีบเข้าไปทำการเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชีของเรา แล้วเปิดการใช้งานตรวจสอบยืนยัน สอง ระดับ รวมถึงตรวจสอบอุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบ ว่ามีโทรศัพท์หรืออุปกรณ์เคลื่อนที่อื่นๆ ที่กำลังใช้งานหรือเข้าถึงบัญชี TikTok ของเราเมื่อเร็วๆนี้ไหม ซึ่งทำได้โดยการแตะโปรไฟล์ที่ด้านล่าง แล้วแตะปุ่มเมนู สาม ขีดที่ด้านบน จากนั้นแตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วแตะความปลอดภัย แตะอุปกรณ์ของคุณ หากไม่รู้จักอุปกรณ์ ก็ให้แตะปุ่มลบเพื่อลบออกก็คือไม่ให้อุปกรณ์นั้นมาใช้บัญชีของเรา เมื่อเตะเขาไปแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อป้องกันบัญชีของคุณด้วยนะ
สรุปแล้วเล่น TikTok แล้วเพลินเลย แต่อย่าเพลินจนโดนหลอกนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเสียเงินแล้วก็เสียใจที่โดนหลอกด้วย และถ้าเจอ account ไหนที่น่าสงสัยเนี่ยก็อย่าลืมกด report ด้วยนะคะ จะได้ป้องกันคนร้ายแล้วก็ปกป้องผู้อื่นด้วย เราจะได้เล่น TikTok กันอย่างสบายใจ และขอขอบคุณซอสหอยนางรมตาแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ ไอที และเทคโนโลยีดีๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ